สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวดมากจากบุหรี่เหล็กร้อนและก็ควันกรด ควันกรดก็เกิดกินร่างละลายกระทั่งแหลกแล้วแป๋วไปอีกเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งลงมาแล้ว นายนิริบาลก็เข้ามาล้อมเลย แล้วก็เอาบุหรี่มาทำอย่างนี้แหละ อันใหญ่ปักอันเล็กเสียบ แล้วก็แขวนสัตว์นรก นายนิริบาลก็ถือบุหรี่เหล็กมุ่งเข้ามาหาสัตว์นรกแล้วก็ลุมตีสัตว์นรก ตีแล้วตีเล่าเฝ้าแต่ตี จนสัตว์นรกเจ็บปวดทรมาน แล้วก็เผาสัตว์นรกด้วยไฟแช็กเหล็กสีดำร้อน ตายแหลกแล้วแป๋วไปเหมือนกัน มาอีกตัวหนึ่งแล้วลงมา ถูกนายนิรยาบาลจับตัว สัตว์นรกหวาดกลัวก็ดิ้นรนหาทางรอด นายนิรยาบาลจะมาทำยังไง มวนเหมือนเดิม มวนอีก ใส่ยาเส้นเหล็กสีดำ โรยไปที่ร่างสัตว์นรก มวนเป็นบุหรี่ ผ่าดูข้างในจะเห็นสัตว์นรกทรมานอยู่ในนั้น แล้วนายนิรยาบาลก็ เอามาจุดบุหรี่สูบ สูบแล้วทำไงต่อ เอาบุหรี่จิ้มลงไปในหลุมทรายสีดำร้อน อย่าลืมบุหรี่ที่มีสัตว์นรกอยู่ข้างในนี่นะ จี้ลงไป ควันกรดก็กัดกินสัตว์นรก ทุกข์ทรมานมาก เมื่อผ่าดูข้างในจะเห็นสัตว์นรกล่างแหลกแล้วแป๋วไปเหมือนกัน อีกอันที่จะนึกไม่ถึงเลยเนี่ย นี่ใต้กองบุหรี่มีสัตว์นรก สัตว์นรกก็ทรมานจากน้ำหนักของมวลบุหรี่และควันกรด น้ำหนักเหล็กร้อนที่เป็นรูปบุหรี่เนี่ย สัตว์นรกก็ขาดใจตาย มาดูเอเย่นขายบุหรี่ มาแล้ว มาในมหานรก ได้มาดใหม่ไม่เหมือนมาดแมนตอนเป็นมนุษย์ นี่ซองบุหรี่เหล็กร้อนหล่นลงมา แล้วก็ทับสัตว์นรกแหลกแหลวแป๋วไปแล้ว นี่ก็เป็นอดีตเอเย่นขายบุหรี่อีกตัวหนึ่ง อะไรเกิดขึ้น หอบุหรี่เหล็กร้อนสีดำหล่นลงมาจากข้างบน หล่นทับสัตว์นรกแหลกเหลวแป๋วไปแล้ว สัตว์นรกเกิดขึ้นบนเตียงบุหรี่ ควันกรดเกิดขึ้นมาเลยเนี่ย มหานรกมันก็ร้อนอยู่แล้วเนี่ย แล้วยังเจอไอ้ควันกรดอย่างนี้อีก แล้วไฟกรดอยู่บนนี้อีก ร่างกระแหลกแล้วแป๋วไป นี่อีกตัวมาแล้ว มาถึงในนิรยาบาลก็แห่เข้ามาเลยมาทำไง โพกอย่างนี้นี่บุหรี่ยักษ์ร้อนเหล็กร้อน แล้วทำไงต่อ จุดข้างบนไหม้จนมาถึงตัวสัตว์นรก ลองลั่นเลยเนี่ย มาร้อนนะนี่นั้นน่ะร้อน จนกระทั่งตุ่มระเบิดเลยแหลกแล้วแป๋วไปอีกแล้ว สัตว์นรกนอนลำพึงอยู่ ทำไมมานอนตรงนี้เนี่ยที่ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย นายนิรยาบาลแบกเข็มฉีดยายักษ์มาเลย มาจะบอกให้ว่าที่ไหน ลงมาทำไมเพราะอะไร นี่ซุปเปอร์เข็มเลย ดำ แล้วก็มีน้ำกรดสีดำๆอยู่ข้างใน อยากฉีดที่นักอยู่เมืองมนุษย์เข็มเล็ก ต้องฉีดบ่อย นี่เอามันเข็มใหญ่เลย ต่างก็ช่วยกันจับสัตว์นรกไม่ให้ขยับเขยื้อน หนีไปไม่ได้แต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะพวกนี้ ตัวใหญ่ปานภูเขาทั้งนั้น แทงเข็มเข้าไปในตัวสัตว์นรก แล้วก็ฉีดเข้าไปเลย น้ำกรดสีดำเข้าไปในร่างสัตว์นรก สร้างความเจ็บปวดทรมานมาก น้ำกรดก็กัดกินละลายทั่วร่างสัตว์นรก แล้วก็ตายแหลกแล้วแป๋วไป นี่ฉีดยาเสพติด มาอีกหนึ่งแล้ว เอ๊ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทำไมมันร้อนจังเลยเนี่ย ร้องทีเดียว มาแล้วนายนิรยาบาลมาถึงก็จับตรึงกันเลย เขาก็นำผงสีดำที่มีควันกรดกำไว้ในมือ กรอกเข้าไปในจมูกของสัตว์นรกพวกชอบดม มีประเภทดม ผงดำๆที่เป็นกรดก็กัดกินละลายส่วนต่างๆของสัตว์นรก แล้วก็แหลกแหลวแป๋วไปแล้ว นี่มาถึงคนขายเฮโรอีน ไปถึงก็นอนเลย ลุกไม่ไหว อ้วกออกมาเป็นผงสีดำ นี่พุ่งออกมาเลย นี่แผนกขายพวกผง แค่นั้นยังไม่พอ นายนิรยาบาลจับอ้าปากแล้วก็ล้วงคอ ล้วงลงไปให้ลึกๆจนกระทั่งสัตว์นรกทรมานมาก แล้วก็จะอ้วกออกมาเป็นผงสีดำร้อนๆมีควันกรด นี่พวกเฮโรอีนทั้งหลายเนี่ย แล้วก็กัดกินสัตว์นรก ละลายในที่สุด นี่พวกเสพเฮโรอีนและดื่มเหล้าด้วย นายนิรยาบาลก็จับสัตว์นรกนอนลงกับพื้น แต่ก็นำผงเหล็กร้อนสีดำ มาโรยลงบนร่างสัตว์นรก กลบสัตว์นรกให้เหลือแต่ส่วนหัว เหมือนเรานอนในชายหาด แต่นั่นเป็นทราย อันนี้ผงเหล็กดำร้อนๆแล้วจับอ้าปากกรอกด้วยน้ำกรดสีดำ เพราะว่าดื่มสุราด้วย มีความทุกข์ทรมานมาก แล้วก็แหลกแหลวแป๋วกันไปอย่างนี้แหละ รักษากายมนุษย์กันให้ดี เอาไว้สำหรับสร้างบารมีให้มากๆนี่ยังคุมห้าอยู่นะ สัตว์นรกตกลงมาเลย นี่ผงขาว แต่พอลงไปในนรกแล้วเป็นผงดำ หยิบผงดำใส่ในภาชนะเหล็กสีดำแทนฟลอยในเมืองมนุษย์ แล้วก็จุดไฟ หล่นใต้ภาชนะเหล็กสีดำ นายนิรยาบาล สู่ท่อนั่นนะ เป็นหลอดเหล็ก ทำให้เกิดควันกรด แล้วก็ใช้หลอดเหล็กดูดควันกรดเอาไว้ พ่นไปที่สัตว์นรก พ่นกันเป็นทีม ทำให้สัตว์นรกร่างละลายแหลกแล้วแป๋วไปเลย นี่มาอีกแล้วตกนรกนอนท้องป่อง นี่คนขาย มาเจอนายนิรบาลก็จับตัวไว้เลย ล้วงเข้าไปในคอ ล้วงเข้าไปลึกๆจนสุดแขนของนายนิรยาบาลเลย สัตว์นรกก็ทรมานมา นี่พวกเม็ดยาบ้าเป็นเหล็กดำร้อนๆก็พุ่งออกมาจากปาก ทำซ้ำๆจนตาย แหลกแหลวแป๋วไปเยอะเหมือนกัน นี่